เสียงพี่ดาวบันเทิงแล้วทีนี้ ว่าแล้วไงบ้าแล้วไง <laughs> เสียงพี่ดาวมาปุ๊บหมุนปั๊บเลยนะครับจันเจ้า ไปไปครับอดทนคือคนเก่งครับให้ถึงบ้านนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเราหมุนเป็นลูกคางเลยครับแม่ สวัสดีครับสวัสดีแม่ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็จะเป็นเวลายามเย็นนะครับ ก็พาแม่แป้งจันเจ้าอาบน้ำเพื่อจะไปเดินออกกำลังกายนะครับไม่รู้ว่า รอดูพี่ดาวจะไปด้วยไหมนะ พี่ดาวรออาบตามหลังนะครับให้วันนี้ให้แม่แป้งกับจันเจ้าอาบก่อนนะครับ จะได้ถูไม้แบบนี้นะครับผม
แป้งมา แป้งมา
ดูจันเจ้า
แป้งมา
ดูตัวโตมากจันเจ้านะครับ ลุงดำตัวเล็กแล้วตอนนี้ ลุงดำตัวเล็กกับจันเจ้าเยอะแล้วนะครับจันเจ้าจะสูงเลยลุงดำแล้วนะครับ
จอดตรงกลางไหม จอดตรงกลางแต่หนังประทับ จอดกลางนะ จอดกลางอย่าจอดขอบ ใช่ค่ะแต่หนังประทับใช่ใช่ แค่นี้ก็อยู่แล้วน่ะดูสิ
แป้งมา
ไม่ใช่ชื่อสูงเกินไปละมั้งน่ะชื่อสูงไหมชื่ออยู่ล่าง
ดูนะครับ
ชื่ออยู่ล่างใช่ไหมคะชื่ออยู่ล่างใช่ไหม
อยากกินน้ำอยากกินน้ำดูความสูงของลุงดำกับจันเจ้านะครับ ห่างกันเยอะแล้วเนี่ยแซงแล้วจันเจ้าสูงกว่าลุงดำแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยมาคักน้ำ
โอเคสวยค่ะสวย
แป้งมา
นางดาวก็ใส่
ดันแป้งหนาอย่างเดียวมาดามกันเลย
คนอ้วน หนูโทรมาถามพี่แน่หนูจะเตรียมของ พรุ่งนี้จะได้เก็บขึ้นรถหนูจะเก็บกองไว้ นี่หนูจะเก็บกองไว้ให้แล้วก็ หนูจะได้เก็บขึ้นรถพรุ่งนี้ไงมันจะได้ง่าย
ขี้ดื้อ
แป้งถอย
หนูก็เลยโทรมาถาม ว่าจะได้มาจริงหรือเปล่า
หมุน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  เจ้าก็หมุนหาน้ำอย่างเดียวนะครับ ตดป้อมโอ้ยเนาะ
ไปคนหลัง
เนาะคักหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับก็แต่ละวันก็จะ ประมาณนี้นะครับแม่ช่วงยามเย็นนะครับ
เจ้าหรือว่า
พี่เอกลับวันไหน
ขาหลังหลังดากเจ้านี่ลุงว่านเด็ก
เอาแบงเอา
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว หูทุกอย่างยกเว้นหูคว่ำเลยครับมาดามนี่
กลับก็มา
เห็นแนวกินเห็นของกินเนี่ยหูเริ่มตึงนะ ฟังอะไรไม่ค่อยได้ยินหรอกครับ
กลับวัน
เดินใส่ของกินอย่างเดียวนะครับมาดาม หูเริ่มตึงนะพอเห็นของกินเนี่ยเอาไม่อยู่นะ <laughs> ถ้าไม่ได้ขึ้นคอนะครับ ก็จะเดินอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าแก
ถ้าไม่มีตะขอเกาะหูไว้ก็ เดินหาของกินอย่างเดียวต้นพงต้นไผ่เละหมดนะครับดูนี่ <laughs>
ไม่คิดว่าพระอาจารย์อยู่แต่ที่บุรีรัมย์มีงานรอง
นะเบิ่งท่าถูเพิ่นว่า มาเซ็กซี่เนี่ยมาดามมึง
นี่หนูสั่งนะดูนะหนูสั่งพวงมาลัยสำเร็จไว้รอเนี่ย จะได้แบบติดเอวง่ายเอามาแล้วก็ใส่แบ็คใส่นั้นแล้วก็ติดเอวง่าย
อืม
ก็ทำเป็นพวงมาลัยติดไอ้นี่ไง
มาแบงถอยมา
พี่ทำไมอ่านเกมออกนะเนี่ยขอโทษที
แบงถอยมา แบง
ที่มันใส่โลอยู่นะ ลองได้มาเยอะๆแล้วมันแข็งอ่ะ
แบงถอยมา ถอยถอยถอย
เข้าใจไหมเนี่ย
แบง
เออนั่นแหละ
ถอยมา
เขาทำหลายหลายแบบ
หูตึงหูตึง ต้นกล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับสองไม่รู้พุ่นนะตอนเล่นไปแล้วจักสิไปหาหยังพุ่นพุ่งไป เออไม่พอเลื่อนเอาไปให้พี่ดาวนั่น โอ้ย ไปไปไป <laughs> วันนี้น่า จะไปเดินแค่จันเจ้าหรือเปล่าเนาะรอดูนะครับ นี่ก็จะได้อ้อยมัดหนึ่งนะครับมาดามตอนเดิน ไปครับได้เวลาแล้ววันนี้เราจะไปเดินสองแม่ลูกนะครับ แล้วพี่ดาวไปเดินรอบหลังนะครับผมอันนี้ บอกได้เลยถ้าไม่มีพี่เดินไปด้วยเนี่ยรอดูความบันเทิงได้เลยนะครับแม่ๆบันเทิงแน่นอนเนาะโอ้ยหุ่นเขาเราไปพุ่นแล้วเอา ยิ่งมีเกาเหลาพี่ลงอีกบันเทิงกว่าเดิมอีกทีนี้วันนี้ ไปครับไป ออกจากบ้านยังโอเคอยู่แหม เอ้า ต้นไม้แม่ด้วยนั่น ไปไปไป ขอบคุณป้ามุกวิไลนะครับดูต้นไม้เพื่อนต้นนี้อย่างให้ลุง นี่ต้นไม้สวยๆเนี่ยออกดอกแล้วนะครับดอกชมพูสวยมากเลยนี่ ผมก็จำไม่ได้ชื่อต้นอะไรนี่ นะครับขอบคุณป้ามุกวิไลนะครับนี่ ดอกสีชมพูสวยเลยห้ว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 ย เดี๋ยวยืนกันลุง มันแย่งกับแม่ สร้างร้ายเลยว่ามันนี้ วันนี้ช้างเยอะมากรอดูว่าจะบันเทิงไหมเนาะ เอาหมุนอีกไม่นานหมุนแน่ วันนี้มีอ้อยอยู่นะน่าจะช่วยได้อยู่นิดนึง <laughs>
โอ้ย
โอ้โหมึงกินอ้อยไหม สุดยอดเลยนี่ กินได้ซื้อยางนี่ดิ อ้อยกัดจวบจวบจวบเลย กี่แข็งกี่อ่อนกินได้เบิดเลยครับ แข็งแรงมากนะจันเจ้า
โอ้ย
ขึ้นมาขวามา เอาเราไปเอาน้ำออกไป
ไปเดินหน้ากันโอ้ มอไซค์กันแล้ว เตะมอไซค์กัน ไป
นี่ วันนี้โอเคนะครับ ขออย่างเดียวอย่าเพิ่งให้พ่อเลินอาบน้ำพี่ดาวนะ พอพ่อเลินอาบน้ำพี่ดาวเนี่ยพ่อเลินเดินไปใกล้พี่ดาวนิดหน่อยเนี่ยร้องนะพี่ดาวแล้วก็จะพาจันเจ้าตื่นไปด้วยนะครับเพราะว่าเราเดินไม่ได้ไกลมากจันเจ้าก็ยังได้ยินเสียงพี่ดาวอยู่นะครับ ถ้าได้ยินเสียงพี่ดาวแล้วบันเทิงเลยนะครับเพราะน้องเขาติดพี่นะครับ ติดมากด้วยนะครับ
เป็นสิละไฟมันเสีย ไฟมันตก ผมเจาะโบ
อ่อยเบิดแล้วบัดตานี้ ได้เวลาบันเทิงศิลป์
นี่ เขาเสียมาเลยเดี๋ยว
เก็บ
อยู่ไปเหยียบสากของ อยู่เขานั่นเขาเรียนมาหาสากของเลย ไม่ ว่าเดี๋ยวผมมีไฟลุกก็เดียวเลย เดียวอย่างเดียว
วันนี้โอเคเลยครับวันนี้ ดูดีมากนะครับ
นี่ไหวดีวะ
มานิ่งมากเลย
ไหวไหมหรอ
หมดแล้วเดี๋ยวอีกบ่โดนดอกผมว่าบันเทิง เริ่มเดินนำหน้าแม่แล้ว
ไป
เชือกเริ่มตึงแล้ว เนี่ยนี่พี่เกาเหลานะครับเป็นองครักษ์ไม่รู้ว่าจะเป็นองครักษ์หรือจะพาตื่นนะ วันนี้พี่เกาเหลามานะครับ อ๋อ ขาหลังใส่เกาเหลาอีกเทียเบิ่งเจ้า บอกให้เฝ้าบ้านบอกย่อมเฝ้าเลยออกมาลองอย่างเดียว
เอ้ย โอ้โหอีกมาจะของมันประหยัด
สบายครับสบาย ถูกกันนะครับกับพี่เกาเหลา เดินด้วยกันได้นะครับ ถ้าจะเป็นพี่หลงเนี่ยเขาจันเจ้าก็จะไม่ค่อยถูกนะครับ คู่หูพี่ดาวนะครับพี่หลงเอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มันจะ
แต่เรามันฉลาดด้วยแต่เบิ่งเขาแลนมาอะไรมันปั๊บมันสิหมอบให้เขาเลยยอมเลย บ่ยอมถือกัดเลย
มันถือเขา
นี่ละดีจังบ่เจ็บ มันเขาอยู่ในกรงมั้งโอ้เสียงพิษบูเลยเนี่ย นี่ก็มีกรงอยู่เราก็จะสบาย <laughs> ถ้าทุกรอบมันก็จะวิ่งออกมานะนี่แหละ บ้านข้างหน้าเนี่ยก็จะมาเยอะนะครับ สร้างลุง
แม่ที่โต
สร้าง
อะไรตัวแม่นะครับ แต่ว่าเรา
ไปครับไป
เดี๋ยวว่า
พ่อทองเริ่มผอมๆลงแล้วนะครับ
โอ้ดูช่องมาตัดหญ้าดีเลย
อ้วนอยู่ เนี่ยคือว่าผอมๆนู่นพ่อทองนะครับ อ้วนอยู่ครับอ้วนอยู่น้ำมันย้อยตบๆเลย <laughs>
ไป
เดี๋ยวเดือนหน้ามาน่าจะหุ่นดีกว่านี้นะครับก็จะเริ่มผอมลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพ่อพุธก็จะเริ่มคุมอาหารแล้วนะครับเพราะว่าพ่อทองตกมันแล้ว ช่วงเมื่อกี้ที่พ่อทองอ้วนเพราะว่าเราเร่งให้พ่อทองตกมันนะครับ พ่อพุธน่าจะได้ <coughs> เพราะว่าช่วงออกพรรษาเนี่ยงานพ่อทองต้องเยอะนะครับต้องเร่งให้หายตกมันก่อนออกพรรษานะครับ ช้างแห่แบบ ไปกันต่อครับ เดินชิวๆเลยนะวันนี้โอ้โหเก่งมากเลยน้องสาวเราวันนี้
นิ่งมาก
นิ่งๆผิดปกติเหมือนองค์ลงครับวันนี้วันนี้วันพระไหมเนี่ยองค์ลงไหมเนี่ย <laughs> นิ่งนิ่งมากนะครับนิ่งมากเลยวันนี้
เสียขันนะ
โหถ้านิ่งแบบนี้ได้ทุกวันก็สบายแล้วนะครับแม่
พอเดี๋ยวค่อยไปย่างไปดาวอีกรอบนึงขยะกับจ้าน้อยจะติดกัน
เอาชมมากันนี่
ติดกัน
โอ้ไม่หมุนเลยนะครับวันนี้สุดยอดนะครับจันเจ้า มารอดูพี่หมาข้างหน้านะครับดู เขาเราไปไหนเขาเราลุ่งรถหลัง เขาเราไปไงเขาเราดูจันเจ้าจะเป็นไงนะเพราะว่าตรงนี้จันเจ้าเคยตื่นนะครับ เสียงรถนะหลายเดี๋ยวลุ่งรถหลังรถหลัง เกาะเขาค้างเลยรถไง วันนี้รถเยอะมากนะครับไป นั่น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 ว่าแต่ตัวพ่อได้เขาเรียนยา <laughs> เอาเวียนเฮา เฮ้ เอา
ไป
เฮ้เฮ้ เฮ้เอามันตานี่องค์ออกแล้วมันตานี่องค์ออกแล้ว
แล้วออกไล่แล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะตรงนี้ทีไรแล้วบันเทิงตลอดเลย
เมื่อกี้ดื้อตอนจบแต่ว่าตอนที่วันบ้านแต่ว่า
เอ้ เจ้าเอ้ย
เสียใจ
เอ้คอยเป็นคอย เย้ เอาหมุนหมุนโอ้ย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  โอ้ยเนาะ เจ้าเอ้ย
ปลาอะไร ไป
เย้
ไปเรียนไปเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปก็เราไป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  ก็เราไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจันจ่าบอกอย่าเฮาหนูเด้อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้นิดเดียวเองจะถึงบ้านแล้วนะครับ ชมได้แป๊บเดียวนะครับบันเทิงเลย <laughs> ไม่น่าชมเลย องค์ออกครับองค์ออกเมื่อกี้องค์ลงนะตอนเดินแรกๆตอนนี้องค์ออกแล้ว <laughs> หางชี้นะแม่ๆเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็จะคึกๆนะถ้าหางชี้นะครับ โอเคน่าจะรำคาญเสียงหมานั่นแหละครับดูตอนนี้ก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับ เดินชิดสายไปที่ ไปครับไปครับ
รถไปกับไม่ยากน้องครับ
ไปครับไปครับ ถึงบ้านแล้วครับมาดูความบันเทิงกันครับแม่ๆเดิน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 ดูนะ ไปไปไป เออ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 โอ้ยตกใจหมาเจ้าอ้าวเย้พี่หมานี่ก็เลย น้องพันเห็นอย่างเลย เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันอยู่ข้างบ้านกันอย่าให้กัน ไปแล้ว <laughs> โดนพี่หมาดุครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปะ วินปะ นี่ จับพลาสติกเรียนนี้โอ้โหเสียงพี่ดาวบันเทิงแล้วทีนี้ ว่าแล้วไงบ้าแล้วไง <laughs> เสียงพี่ดาวมาปุ๊บหมุนปั๊บเลยนะครับจันเจ้า ไปไปครับอดทนคือคนเก่งครับให้ถึงบ้านนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเราหมุนเป็นลูกคางเลยครับแม่เอาเอาเอา โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนหมุน คอไม่แปลงเลยเสียหัก
เสียกัน
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ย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  มาถึงแล้วนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับ
จากประตูแล้ว
สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับไปดูแลสาวน้อยก่อนครับไม่ไหวแล้วครับสวัสดีครับ